เป็ดตายอีกตัวหนึ่งมั้งเด็ดแปลงสองเกี่ยวเขาแล้วส่วนนั้นดำนาแล้วเป็ดตายสองมาวันนี้เกี่ยวเขาแล้วกินอีกเลือดตาเลือดเด็ดแปลงจริง

เจอดีถูขี้ไข่ออกก่อนปัดให้มันขาวๆหาเสือพ่อมืก็บหัวตาบีถึงขันล้นไฟลงเหลืองยังหน่อยแสะเอาเศษไปซอยซอยซอย ูออูตัวขาวงามสะอาดถึงขันแรกชิน้นแลลกกระดูกกระดีเนื้อผู้มือสเงฮานบึงรุ่นเอาหน้าเก่าหน้าเดิม อ่เดือนลายอกระ <c oughs> ดูดกดกดักเป็ดหวังมันขี่ออกมแ,แม่ไปเอาการะชาล่างลวดลวดล อันนันอัน้นอันนั้นคุอันนอานนั้มแชน่ะก็ได้มันคือหัวทาบีชิดกลาเป็นตรงมีว่าทาบีอย่างหัวทาบีต็นติเปกดากมันกระโดดมันว่าดากมันไปตะกินเลย อะไรมันก็ชิลอตปองเดี๋ยวฮือยเลยถึงขันซอยสีนมัน แจ,บแจบ็บเจ็บใช้ชิ้นแล้วเอาไปขัวเอาไปด่าดเอาไปขัวขัวแล้วก็มาใส่เลือดใส่เลือดแล้วก็ใส่พักใส่พักแล,กล้วก็กิ้นรับประทานแล้วมีชิเอาขาคว้า,าน,นันบ่บ่ญจงไม่เห็น,น,นดีบก่กินต้มกินน้ำนัวมากับพ่อเลยชิ้นมันแดงเว้ย หัวชาหัวชาอย่างหัวมันปิ้งที่นี่อ๋อขึ้นปียังได้ขึ้นเชวันเลยวายขึ้นเงี้ยมันจะขึ้น ไอ้บัวหฮงชิมจังบาทเหี้ยจ่อยตัวเดียวหละแต่เบิดตัวเดียว ต่อยอะเหมือนไปอุกไปอุกตัวกระดูกคุณมาเห็นก็มาก็ให้เอาใส่เอาเครื่องปรุงย่างเอาใส่ไปท่านเจ้าประทันเอาไปลายธงจะย่างอะไรใครจะกินเธอบอกว่าเธอจะเอากะปิเปลี่ยนใจแล้วเอาเนื้อหมดแล้วเป็นชิราที่เด็ดที่เด็ดไปส้มตำเลย น้ำเซนไดเดียงเลย่ทำมาคใส่อีกอะน้ำผ่อนไม่ลวกอ่ะก็แห้งแล้วหาดหลุดเลี้ยวด้สูตรน้ำเย็นตะชิพานบอด้เลี้ยวไังไงตะชิป้าให้น้ำเย็นแล้วก็แขนได้เลยใ <c oughs> อ่พอพาเห็ดมึงยาได้มึงยางพิสูตนของเราได้เหตุแล้วนะมีแต่ข้าวอย่างเดียวเุง <c oughs> อืมสุดกินเนาะโหคือยังไงยังไงปวดทัวงหล่ลเอ้ยปวดท้วงนี่ทีแรว่าแล้วเห็ดทานไงพูด่อาบธีเราหลอกหลอกไว้ได้เราเออว่าต้องอันว่าต้องเ็ดและนะตาเหลือดตาเลีด ก้อยอนุรดยังก็ายูายูกายูกายูโอ้ยช่ย่อบางอย่างเ้าเหตดตกใจเลยไอยูไม่มาวิวตีมันไล่ได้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 บอและเงี้ยไงเลือดมันไลรอบๆอย่าง คนนี้รถนั่นแล้วมันก็บหมอนั้นทำให้ดังงานระดับกันไทยกันหมอทาแต่หมอทัานดัง,ไ,ดงไม่ต้องโษดันะจะโสดคนไม่โทดคนไมมอดังก็แม่เอาหมอดังไทยเนาะพี่หมอดังทานผัดเอา ไ่เอ้ไม่เอ้เงินไหนพ่อเธอฮะบ่ฮะเี่ยเธอบอกว่าเธอสิไปซื้อจะอุ้มเียงน่นันมันล่องหลุดมันแหลนไปเลยพอหอมป่องก็ใช่บอกระตูงไงมันบ่แห้งเนาะยังยกัดยังไยกัเงียยยังไกัยเงียงมันต้องกล้ามนะ เพราะเลี้ยเห็แหอยู่พักเราคือบอนเขาเห็ดปอบพี่พักอันนี้เนาะมันขอได้หมปเป็นปลูกเองไหมขอใส่ขอความชัวได้นี่เก้วันปลูกพักปลูกแหงเนาะปลากักที่ย้อนทำนังไงดูยังเสียคำหน่อยเนี่ย <gül> <laughs> Ye, à, à. Mm. À, nhà thế cá pí đúng ăn ăn lên mày rồi gì vậy là